ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ตั้งแต่ ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3รวมถึงตอนที่4หรือว่าตอนจบนะครับเรื่องราวของวีรกรรม วีรบุรุษผู้หนึ่งที่ชื่อว่านายทองเหม็นแห่งบ้านบางระจันนะครับที่เมาและหลับบนหลังควายเนี่ยขนาดเมาแล้วเนี่ยนะครับ นอนนะครับหน้าคว่ำอยู่บนหลังควายแล้วก็มือเนี่ยนะครับยังกำไหเหล้าอยู่นะครับ ทั้งที่เมาเนี่ยนะครับ ไหเหล้านั้นก็ไม่หลุดนะรวมถึงการตัดสินใจเลือกที่จะตายนะครับ เพื่อที่จะไปพบลูก เมียนะครับ และชาวบ้านที่ตายจากไปเนี่ย แต่ก่อนที่จะ ตัดสินใจนะครับ ถอดของนะครับ ก็อยากจะขอฆ่าพม่านะครับ ให้หนำใจเสียก่อนก่อนที่จะตายจากไปนะครับนั่นคือ วีรบุรุษนายทองเหม็นนะครับนับว่าเป็นวีรกรรม ที่ห้าวหาญของสามัญชนคนธรรมดานะครับที่มีจิตใจเนี่ย ฮึกเหิมลุกรบแล้วก็กล้าหาญนะครับขุนน้ำขุนนางนะครับแล้วก็ข้าราชการ อื่นๆเนี่ยนะครับ สมควรนะครับที่จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับที่ท่านกำลังโกงกินบ้านโกงกินเมืองอยู่เนี่ย ควรถือเอาวีรบุรุษผู้นี้หรือว่านายทองเหม็นผู้นี้นะครับ เอาไปเป็นแบบอย่าง ขนาดชาวบ้านเนี่ยสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยเขายังมีจิตใจที่รักชาติรักแผ่นดินนะครับแล้วก็กล้าหาญเช่นนายทองเหม็นคนนี้นะครับ เช่นบรรพบุรุษคนอื่นๆและอีกหลายๆท่านนะครับหรือ รวมถึงเนี่ยนะครับบรรพชนบรรพกษัตริย์ทุกๆพระองค์นะครับ ก็ให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับมีจิตใต้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ของกษัตริย์ไทยในอดีต ทุกๆพระองค์นะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ผมได้ เล่านะครับตามตำราการจดบันทึกของวัดท่ากาล้องเนี่ยที่ผมได้พูดบ่อยๆเอามาเป็นตำราการอ้างอิงให้ผู้ติดตามที่มาติดตามรับชมรับฟังของผมเนี่ยนะครับได้รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในผืนแผ่นดินไทยในอดีต และมันไม่มีอะไร ในเหตุการณ์นั้นบ้างนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับเป็นกระบอกเสียงหลังจากที่ฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับไปเป็นกระบอกเสียงไปบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนบอกคนอื่นๆที่เป็นคนไทยให้เขาได้รับรู้เอาไว้ว่านะครับ มันเคยเกิดเรื่องอันใดนะครับอยู่บนผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ควรยกย่องวีรบุรุษ หรือว่าบรรพชนบรรพกษัตริย์ของเราเนี่ยนะครับก่อนที่จะมา มีพวกเราเนี่ย ในปัจจุบันนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นในอดีตเราจะได้สำนึกใน บุญคุณของบรรพบุรุษและสำนึกใน ชาติบ้านเมืองนะครับว่า ก่อนที่จะมาเป็นประเทศไทยเนี่ยมันเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน ต้องไปต่อสู้เสียเลือดเสียเนื้อนะครับเสียคนรักเสียพ่อเสียแม่ไปนะครับ รวมถึงการเสียอกเสียใจต่างๆนะครับโดนกระทำย่ำยีจากข้าศึกต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามานั่งฟังอยู่แบบเนี้ยเราก็จะ ไม่รู้รสชาติที่แท้จริงว่าการที่ตกอยู่ในสภาวะสงครามแบบนั้นนะครับมันมีความ อึดอัด คับแค้นใจยังไง บวกกับขุนน้ำขุนนางข้าราชการในช่วงนั้นนะครับที่ ไม่สนใจ เหตุการณ์บ้านเมืองนะครับไม่สนใจในหน้าที่นะครับต่างก็แข่งแย่งชิงดีกันนะครับ จ้องแต่จะเอารัดเอาเปรียบ จ้องแต่ที่จะกอบโกยหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองนะครับ จนชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยนะครับต้องออกไปปกป้องผืนแผ่นดิน ไปปกป้องเพื่อลูกเพื่อเมียให้ตัวเองได้มีผืนแผ่นดินอยู่นะครับให้ไทยได้เป็นไทย จวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยไปเป็นกระบอกเสียงอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอย่าให้เรื่องที่ผมนำเสนอไปเนี่ยมันตายไปพร้อมกับตัวของท่านเองนะครับ ลูกหลานคนไทยเนี่ยยุคหลังๆเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าก่อนที่จะมีประเทศไทยเนี่ย ก่อนที่จะมาถึงพวกเขาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาจะได้รู้แล้วก็ได้สำนึก ในบุญคุณบรรพบุรุษในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เขามีบุญคุณต่อพวกเรานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับไปทำบุญทุกๆครั้งเนี่ย ช่วย อย่าว่าช่วยเลยนะครับ มันสมควรที่จะทำด้วยซ้ำไปนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์ ที่ดีทุกยุคทุกสมัยด้วย ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ